ฟูแล่มวูฟแบ่งแต้มกันไป สวัสดีกันนะครับมาพบกับนักเตะ .com กันอีกแล้ว วันนี้มาวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนัด Monday Night นะครับในการพบกันระหว่างทางด้านของฟูแล่มแล้วก็ทางด้านวูฟนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านฟูแล่มนะครับแพ้ถึง3จาก4นัดที่ผ่านมาในลีกนะครับทำได้แค่10ประตูจาก12นัดเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับในขณะที่แบบว่าในช่วงเวลาเดียวกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับทำได้ถึง22ประตูนะฮะแล้วก็9ลูกที่ได้มานั้นได้จากทางด้านของมิโตวิชนะครับอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามไม่ได้นะครับก็จะเป็นทางด้านของปาลิญญาที่ติดโทษแบน1นัดนะฮะหลังก็ สะสมใบเหลืองครบ5ใบแล้วนะครับเพราะงั้นก็ติดโทษแบน1นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็ทางด้านของอาดิยอปนะฮะก็เจ็บเท้านะครับทางด้านของอาดามาตาเล่ก็ต้องพักจากการบาดเจ็บนะครับผมทางด้านวูฟนะครับก็แพ้เพียงเกมเดียวจาก7นัดที่ผ่านมาในลีกสูงสุดนะครับแล้วก็แบ่งเป็นชนะ3เสมอ3ถือว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับสำหรับวูฟแฮมตันนะครับก็ ยิงอย่างน้อย1ลูกต่อเกมนี้มา11นัดแล้วนะครับติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าจะไม่มีทางด้านของเครกดอสันนะที่ติดโทษแบนนะครับและทางด้านของ เลมิน่านะครับก็น่าจะได้กลับมาจากอาการบาดเจ็บจากทีมชาตินะครับผม ส่วนทางด้านของเปโดเนโตนะครับก็ น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าฟูลแลมก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับเป็นทางด้านของเลโน่นะครับแล้วก็กัสตานบาสซี่ทิมรีมแอนโทนีโรบินสันนะครับอีโวบี้แฮริสันลีดอันเดสเปเรล่าแล้วก็วิลสันลาอูฮิมิเนสแล้วก็วิลเลียนนะครับส่วนทางด้านวูฟน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็เป็นโชเซซานะครับแล้วก็เซเมโดแม็กซ์คิวแมนนะครับโกเมสนะฮะเอ็ดนูรี่นะครับเลมิน่าชาวโกเมสนะครับซาลาเบีย แบกกาดแล้วก็วังฮิชานรวมถึงทางด้านของมาดูสกุนย่าด้วยนะครับผมความน่าจะเป็นของเกมนี้ผมมองว่าแม้วูฟจะ มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีกว่า แต่ว่าอันดับก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมห่างกันแค่2-3อันดับประมาณนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณนั้นนะครับก็เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนี้น่าจะแบบว่า เสมอกันไปแบ่งแต้มกันไปไม่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับเพราะว่า ใครพลาดท่านี่มีสิทธิ์หล่นลงไปอยู่ข้างล่างแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าจะเล่นกันอย่างรัดกุมแล้วก็เสมอกันไปนี่ก็เป็นทัศนะของผมและการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ